สวัสดีจ้าหนูชื่อน้องยูกิ อายุ10 ปี มาจากจังหวัดชัยภูมิจ้า จะมาร้องเพลงหมอลำค่ะ ตั้งแต่อนุบาลค่ะ หนูชอบการแสดงของหมอลำ แล้วที่บ้านหนูก็ฮิตมากค่ะ
อ๋อฮิต
พี่แพรพาแสงทอง คุณแม่บัวผันทางโส คุณแม่วัชราพรสมสุขค่ะ ละสาวลำตะควงยังควายอาย รถก่ายทางกังกบสอง ละพี่ชายเอ่ย
เฮ้ย
เคยกินข้าวห่วมน้อง มองทิวน้ำอยู่ฝั่งทาง ละอายป่าให้ฮักหังสร้างบ่เน เทนอคน ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว